ลำต้นเขาจะใหญ่ท้องกลมแล้วค่ะตอนนี้
อื ม อ๋อท้องกลมแล้วนะพี่
ค่ะ
ดูใบนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ดูใบนี่ใบมันจะออกสะอาดเอี่ยมนะ
ใช่ค่ะไม่ค่อยมีอะไร เนี่ย
อ๋อครับ ปกติเราจะเจอ ใบขีดสีน้ำตาลบ้างใบจุดบ้าง
ใช่เป็นเชื้อราเยอะเมื่อก่อนเนี้ย
อืมครับ แต่แตกต่างจากรอบที่แล้วไหมครับ
แตกต่างกันเยอะค่ะ
ระหว่าง เนาะเพราะรอบที่แล้วนี่คือไม่ได้ใช้ 4T
ค่ะ เป็น ไม่ได้ใช้แล้วก็เป็นเชื้อราเยอะมากยาเพี้ยหนอนกินเยอะเป็นหนอนกออะไรเงี้ย
ครับ อืม อืมครับ
แต่มาใช้แล้วก็ไม่เป็นหนอนกอนะ
อืมครับ แต่ก็ประทับใจ
ใช่
ข้าวดีกว่าคราวที่แล้ว
ใช่ เดี๋ยวมาดูตอนออก
ข้าวอายุ ครับ อ๋ออันนี้อายุกี่วันครับ
ตอนนี้ อันนี้หก จะพอ70 วันแล้วค่ะ วันที่16นี้ก็70 วันแล้วค่ะ
อ๋อข้าวพันธุ์กข
49
49 49ก็ ปกติแล้วใบไม่ขนาดนี้นะ
ใช่
ใบจะไม่ยาวขนาดนี้
ใช่ค่ะนี่ใบตั้งสวยมาก
นะครับ ครับใช่ครับ ก็อีกประมาณ10 วันมาดู
ดูกันใหม่ค่ะ
ข้าว
ข้าวออกตอนออกใช่
กำลังจะออกเนาะตอนนี้กำลังท้องอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้ขอบคุณพี่รัตนานะครับเดี๋ยวอีก
ค่ะ ค่ะ
10 วันเดี๋ยวเรามา สัมภาษณ์พี่เขาใหม่นะ
ได้ค่ะ
ที่